ทุกคนทานอาหารเสร็จแล้วและกำลังรวมกลุ่มกันใหม่ผ่านการเตรียมการของผู้อาวุโสเสียนทุกคนถูกแบ่งออกเป็น3กลุ่มในหมู่พวกเขา7ประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์อยู่ในกลุ่มเดียวกันพวกเขาถูกนำโดยผู้อาวุโสเสียนทีมจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แบ่งออกเป็น2กลุ่มหวังชิวเอ๋อจางเล่อเชียนและทีมหลักของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์อยู่ในทีมเดียวกันพวกเขานำโดยพรหมยุทธเทพธิดาแห่งการต่อสู้เชียนหลินเอ๋อตัวสำรองที่เหลือพร้อมกับตัวสำรองของสำนักถังเกาต้าโหลจี้เจียเฉินจิงจือเยียนและหนานชิวชิวได้ก่อตั้งกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดมีสี่ราชทินนามพรหมยุทธ์จากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์รับผิดชอบพวกเขาในบรรดาสี่ราชทินนามพรหมยุทธ์2คนนั้นเป็นผู้อาวุโสจากศาลาเทพสมุทรด้วยความแข็งแกร่งของอัครพรหงยุทธ์พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดผู้อาวุโสเสียนเดินไปพร้อมกับ7ประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ที่ด้านหน้าเชียนหลินเอ๋อผู้นำกลุ่มที่2สี่ราชทินนามพรหมยุทธ์เป็นกลุ่มที่3อยู่ด้านหลังทุกกลุ่มต้องสามารถสื่อสารกันด้วยวาจาเพื่อไม่ให้ห่างกันมากเกินไปพวกเขายังพยายามทิ้งเครื่องหมายไว้บนต้นไม้ที่มีลักษณะเฉพาะมากขึ้นเมื่อพวกเขาเดินผ่านไปนี่เป็นแผนแบบโง่ๆแต่ก็เป็นแผนเดียวของพวกเขาด้วยหลังจากที่พวกเขาทิ้งรอยไว้บนต้นไม้ทุกต้นแล้วต้นไม้ต้นใดที่ไม่มีเครื่องหมายใดก็จะบ่งบอกถึงทิศทางใหม่นี่คือวิธีที่พวกเขาก้าวไปข้างหน้าขณะที่พวกเขาก้าวไปข้างหน้าพวกเขาต้องระวังพวกเขาเดินไม่เร็วและในขณะที่พื้นที่เหนือพื้นดิน5 เมตรไม่มีหมอกหนาทึบแต่ก็ยังมีหมอกบางๆเพื่อรวมกับพืชพันธุ์ที่หนาทึบพวกเขามองเห็นข้างหน้าได้เพียงสิ่งเมฆเท่านั้นป่าทั้งผืนเงียบสงบจนน่ากลัวราวกับว่าไม่มีอะไรมีชีวิตอยู่ที่นั่นความเงียบนี้น่ากลัวมากจนทำให้ทุกคนหวาดกลัวตอนนี้ใต้หัวปินรู้สึกว่าคำแนะนำก่อนหน้านี้ของเขาโง่เขลามากความเงียบควรจะน่ากลัวกว่านี้มากหากพวกเขาแยกจากกันจนถึงจุดที่อาจจะทำให้พวกเขากลายเป็นบ้าได้พวกเขาเดินไปข้างหน้าและในไม่ช้า2 ชั่วโมงก็ผ่านไปฮั่ววีเฮ่าเดินไปข้างหลังผู้อาวุโสเสียนสิ่งนี้ทำตามคำขอของเขาทันใดนั้นเขาหันไปหาผู้อาวุโสเสียนและถามว่าผู้อาวุโสเสียนท่านรู้สึกไหมว่าความรู้สึกนี้มันแตกต่างจากเมื่อคืนดูเหมือนเรากำลังอยู่บนเส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับผู้อาวุโสเสียนพยักหน้าและกล่าวว่าข้าก็มีความรู้สึกเช่นนั้นเช่นกันตอนนี้เส้นทางต่างจากเมื่อวานซึ่งทำให้เราต้องเดินเป็นวงกลมนี่อาจเป็นข่าวดีตอนนี้ไม่มีโอกาสกลับไปแล้วพวกเขาจะพบกับทางออกที่เป็นไปได้อย่างแน่นอนตราบใดที่พวกเขามุ่งหน้าไปข้างหน้าพวกเขายังคงเดินไปข้างหน้าอีก2 ชั่วโมงผ่านไปผู้อาวุโสเสียนมั่นใจว่าพวกเขาจะไม่เดินวนเป็นวงกลมอีกต่อไปตลอดการเดินทางพวกเขาไม่เห็นทิวทัศน์ซ้ำซากนอกจากนี้พวกเขาไม่เห็นรอยที่ทิ้งไว้บนต้นไม้อีกแม้ว่าพวกเขาจะบินไม่ได้และพวกเขาไม่สามารถใช้พลังวิญญาณในการตรวจจับระยะไกลได้แต่ก็มีโอกาสที่พวกเขาจะเดินออกไปได้จากที่นี่สิ่งนี้ทำให้พวกเขามีโอกาสมากขึ้นขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงวันแล้วหมอกทำให้สภาพแวดล้อมของพวกเขาพร่ามัวอย่างมากอากาศรู้สึกหนักขึ้นผู้อาวุโสเสียนสั่งให้ทุกคนหยุดพักทันทีพวกเขาตั้งค่ายเหมือนเมื่อคืนนี้ประโยชน์ของจำนวนคนที่มากแสดงให้เห็นเองอย่างน้อยที่สุดความเงียบของป่าก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาหวาดกลัวมากนักสำหรับผู้ที่มีเครื่องมือวิญญาณประเภทคลังเก็บของพวกเขานำอาหารมามากเกินพอคนเดียวที่ไม่มีอาหารคือพวกจากสำนักถังพวกเขามีเพียงโลหะหายากในเครื่องมือวิญญาณประเภทคลังเก็บของเท่านั้นพวกเขาสามารถกินได้โดยขออาหารจากผู้อาวุโสเท่านั้นผู้อาวุโสเสียนนั่งกับ7ประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ขณะที่เขากินน่องไก่ตัวโปรดของเขาเขาพูดขึ้นว่าตามขนาดของภูเขาตะวันตกเราน่าจะออกจากที่นี่ได้ในอีก1 วันถ้าเรายังคงเดินด้วยความเร็วปัจจุบันของเราเป้ยเป้ยกล่าวว่าหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่ในขณะที่เขาไม่ได้พูดทุกคนก็เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรจักรวรรดิสุริยันจันทราพาพวกเขามาที่นี่ด้วยเหตุผลพวกเขาจะหลบหนีไปได้อย่างง่ายดายได้อย่างไร ผู้อาวุโสเสียนมองมาที่เขาและพูดว่าไม่มีแต่ตอนนี้ทำได้แค่ก้าวทีละก้าวด้วยแหล่งอาหารและน้ำของเราเราสามารถอยู่ได้10 วันหากเรายังไม่สามารถออกไปได้ทันทีเมื่อถึงจุดนี้ใบหน้าของผู้อาวุโสเสียนก็รุนแรงขึ้นเขาเงยหน้ามองท้องฟ้าทุกคนรู้ว่าเขาหมายถึงอะไรหากพวกเขายังไม่สามารถหลบหนีไปได้เขาจะเสี่ยงทุกอย่างและพยายามจะบินบางทีก็ยังมีความหวังอยู่บ้างขณะที่เขาพูดทันใดนั้นอันตรายก็ปรากฏขึ้นรอบตัวพวกเขาทุกคนมองไปในทิศทางเดียวโดยไม่รู้ตัวจากนั้นแสงสีทองและสีเงินก็พุ่งเข้าหาพวกเขาราวกับคลื่นทันใดนั้นก็ครอบคลุมทุกคนทุกคนได้ปลดปล่อยทักษะการป้องกันที่ทรงพลังที่สุดพร้อมๆกันแต่ถ้าว่าแสงที่ล้อมรอบทั้งหมดนี้ไม่ได้ขัดแย้งกับพวกเขาอย่างไรก็ตามในหัวใจของพวกเขาพวกเขาทุกคนทั้งหมดรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกตินี่คืออะไรพวกเขามองหน้ากันพวกเขาทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีทองและแสงสีเงินจางๆสำหรับสมาชิกที่อายุน้อยกว่าของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ใบหน้าของพวกเขาดูหดหู่สิ่งที่ไม่รู้จักนั้นน่ากลัวที่สุดไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและด้วยเหตุนี้จึงไม่มีทางต้านทานมันได้แต่ถ้าว่าพวกเขาสัมผัสได้อย่างรวดเร็วว่ามีบางอย่างผิดปกติพลังดึงดูดอันทรงพลังมาพร้อมกับแสงสีเงินและสีทองคนที่อ่อนแอกว่าถูกดึงให้ลอยไปทางเดียวเท่านั้นผู้อาวุโสเสียนร้องออกมาและยกมือขึ้นแสงสีเหลืองหนาพุ่งออกมาและล้อมรอบทุกคนอยู่ในนั้นแต่ถ้าว่าพลังที่ดึงดูดของแสงสีเงินและสีทองกลับแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแม้แต่แสงสีเหลืองของผู้อาวุโสเสียนที่ปล่อยออกมาก็ยังถูกดึงโดยมันแสงนั้นก็เริ่มเคลื่อนไปในทางเดียวกันนี่คืออะไรเชียนหลินเอ๋อพรหมยุทธเทพธิดาแห่งการต่อสู้มีอารมณ์ไม่ดีเธอชกด้วยหมัดขวางของเธอและกลุ่มพลังวิญญาณอันทรงพลังก็กระหน่ำแสงสีเงินและสีทองอย่างไรก็ตามหลังจากที่พลังวิญญาณของเธอเข้าสู่หมอกต่อหน้าเธอก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นต้องรู้ว่าเชียนหลินเอ๋อเป็นหนึ่งในราชธินนามพรหมยุทธ์ที่ทรงพลังมากในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ก่อนหน้านี้เมื่อเธอเผชิญหน้ากับพรหมยุทธ์แมงป่องจางเพลิงเธอยังสามารถยืนหยัดได้ฮั่ววีเฮ่าอยู่ในเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ดูประหลาดใจแสงแวบวบในจิตใจของเขามีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในนั้นความคิดแวบเข้ามาในจิตใจของเขาสีทองและสีเงินพลังที่ดึงดูดเขาเคยเห็นสิ่งนี้ที่ไหนมาก่อนอย่างไรก็ตามก่อนที่เขาคิดได้มากกว่านี้แรงดึงดูดก็เพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งคราวนี้แม้แต่ผู้อาวุโสเสียนก็ไม่สามารถต้านทานได้จับมือเข้าหากันเราจะไม่แยกจากกันผู้อาวุโสเสียนตะโกนแม้ว่าเขาจะต้านทานพลังดึงดูดไม่ได้แต่เขาก็ยังสามารถทำให้ทุกคนอยู่ด้วยกันได้แสงสีเหลืองกลายเป็นลูกบอลสีเหลืองขนาดใหญ่ที่ปกคลุมทุกคนจากนั้นแรงดึงดูดสีทองและสีเงินก็ยกลูกบอลแสงขนาดมหึมาขึ้นสู่ท้องฟ้าและส่งพวกเขาให้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยความเร็วสูงคิดในแง่ดีพวกเขาแก้ไขปัญหาการบินได้แล้วทุกคนถูกดูดเข้าไปในหมอกหนาทึบอย่างรวดเร็วโดยที่พวกเขามองไม่เห็นแม้แต่นิ้วมือใบหน้าของผู้อาวุโสเสียนมีสีหน้าหนักใจในขณะที่เขาใช้พลังวิญญาณทั้งหมดเพื่อปกป้องทุกคนราชทินนามพรหมยุทธ์คนอื่นๆไม่ได้ทำอะไรในขณะที่พวกเขายังใช้พลังวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อสร้างเกาะหลังจากที่ผู้อาวุโสเสียนปลดปล่อยเกาะป้องกันขนาดใหญ่ของเขาคนอื่นๆก็ปล่อยเกาะที่เล็กกว่าตอนนี้พวกเขาเข้าใกล้เพื่อปกป้องทุกคนมากขึ้นไปอีกขั้นเด็กเหล่านี้เป็นวิญญาณจารย์ที่ดีที่สุดของรุ่นต่อไปนอกจากนี้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ยังคงเป็นโรงเรียนไม่ใช่สำนักไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นความปลอดภัยของนักเรียนมีความสำคัญมากกว่าการนำเด็กเหล่านี้กลับไปอย่างปลอดภัยนั้นสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด